ขอบคุณสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ วันนี้พร้อมส่งจ้า ออกเซตคู่นะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ สบู่ดำคาร์บอนนะคะ ที่หลายคนยังไม่รู้จักนะคะ สบู่ดำคาร์บอนนะคะ ช่วยลดสิวฝ้ากระนะคะ หน้ามันนะคะ หน้าเป็นสิวเยอะๆนะคะ คือตัวนี้เข้าไปช่วยได้เป็นอย่างดีมากนะคะ ช่วยให้สิวแห้งลงไวมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าที่สำคัญนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนหนานะคะ ขนาดร้อยกรัมนะคะ ส่วนสบู่หน้าเงานะคะ เหมือนเดิมจากคนไหนที่เคยใช้นะคะ คืออันนี้ช่วยบำรุงผิวเพราะเขามีเซรั่มอยู่ในตัวนะคะ ให้หน้าฉ่ำวาวนะคะ นี่ขนาด แปดสิบ กรัมนะคะ แต่ราคาเท่ากันนะคะ สองชิ้นนี้ สามร้อย เหมือนกันส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้า ติดตามได้ที่เพจนะคะ หนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งหรือว่าอีกช่องทาง YouTube บัวขาวคำแก้ว Facebook นะคะ บัวขาวคำแก้วดีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลูกค้าจ๋าติดตามได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ ยินดีให้บริการทุกๆช่องทางนะคะ สอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าของเรามีพร้อมส่งแล้วก็มีของแถมให้คือถุงตะข่ายตีฟองนะคะ คนไหนสนใจทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้ะแม่ค้าส่งของทุกวันนะคะ ส่งด่วนส่งไวนะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สองหาสามวันถึงนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะหนึ่งหาสองวันนะคะ ลูกค้าจ๋าขอบคุณค่ะ